โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาตั้งอยู่ที่ 31/1 หมู่ 1 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี มีพื้นที่ทั้งหมดของโรงเรียน 32 ไร่ เปิดทำการสอนครั้งแรกปีพุทธศักราช 2517 เป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอทองผาภูมิ ได้มีการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2564 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพทั้งหมด 50 ท่าน โดยปัจจุบัน นายยงยุทธ สงพโยม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ภายในปีการศึกษา 2517 โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา เป็นโรงเรียนนวัตกรรมทางการศึกษา มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา เดิมมีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนตามโครงสร้างที่โรงเรียนจัดให้เหมือนกันทุกห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดเป็น 2 แผนการเรียน คือ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนทั่วไป จากการจัดการเรียนรู้ดังกล่าวพบว่า มีนักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรียนต่อที่โรงเรียนเดิมประมาณ60%ส่วนที่ไม่ได้เรียนต่อที่โรงเรียนเดิม เนื่องจากนักเรียนย้ายติดตามผู้ปกครอง และมีนักเรียนส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ยังไม่ได้รับสัญชาติไทย ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ให้นักเรียนออกจากโรงเรียนเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัว นอกจากนี้ยังมีนักเรียนส่วนหนึ่งไปเรียนต่อโรงเรียนขนาดใหญ่ในจังหวัด จากข้อมูลข้างต้น จึงมีแนวคิดแก้ปัญหาดังกล่าว ด้วยนวัตกรรมการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และศักยภาพของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบบวรคูณ 2
รูปแบบการบริหารงานแบบบวรคูณ2เป็นรูปแบบการบริหารที่ผมใช้ ตั้งแต่การบริหารงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนพังตุราชรังสรรค์ ต่อมาเมื่อเดินทางมารับตำแหน่ง ที่โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ผมก็ได้นำรูปแบบการบริหารงานนี้มาปรับใช้ นั่นก็คือรูปแบบการบริหารงานแบบบวรคูณ2เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ บวรคูณ2ประกอบด้วยบริบท วิชาการและการเรียนรู้ และอีกบวรหนึ่งก็คือบ้านวัดโรงเรียน นั่นก็คือการศึกษาบริบทเพื่อกำหนดวิชาการและประสานการเรียนรู้ บริบทในที่นี้ก็คือบริบทของบ้านวัดและโรงเรียน เพื่อมากำหนดวิชาการที่สอดคล้องกับความต้องการของบ้านวัดและโรงเรียน และถ้าหากว่าตรงไหนไม่สอดคล้อง เราก็แน่นอนครับต้องประสานการเรียนรู้เข้าไป ประสานดังนั้นเราจึงเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ลดความเหลื่อมล้ำและตรงกับความต้องการของท้องถิ่น เมื่อนักเรียนได้ศึกษาได้เรียนรู้ตรงกับความต้องการ ตรงกับความถนัด และก็ตรงกับความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น สอดคล้องกับบ้านวัดโรงเรียน ดังนั้นผู้เรียนจึงเรียนรู้อย่างมีความสุข ชุมชนพอใจกับคุณภาพของสถานศึกษา จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ และนี่ก็คือที่มาของรูปแบบการบริหารงานแบบบวรคูณ2ครับ
ในปีการศึกษา 2561 จึงได้มีการทดลองเปิดห้องเรียนพิเศษ SMTR ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 1 ห้องเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของนักเรียน ที่มีผลการเรียนระดับดีถึงดีมากของโรงเรียน ซึ่งเดิมไปเรียนต่อโรงเรียนขนาดใหญ่ในจังหวัด จากการดำเนินการดังกล่าวพบว่า นักเรียนที่ประสงค์เรียนต่อโรงเรียนขนาดใหญ่ในจังหวัด เรียนต่อที่โรงเรียนเดิมทั้งหมด ในปีการศึกษา 2512 จึงได้เปิดห้องเรียนสตรีมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และห้องเรียนเพชรทองผาภูมิ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีการจัดหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะอาชีพ โดยเน้นการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงาน ชุมชน สังคม และสามารถประกอบอาชีพอิสระได้ โดยเปิดหลักสูตรทวิศึกษา 2 แผนการเรียน คือ แผนการเรียนแผนกช่างอุตสาหกรรม สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง โดยทำข้อตกลงร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีประทุมวัน และวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรี โดยออกวุฒิบัตรทางการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และรับโควต้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น แผนกพาณิชยการสาขาการบัญชี ทำข้อตกลงร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี ในการจัดทำหลักสูตร และออกวุฒิบัตรทางการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษา 2. สร้างทางเลือกในการศึกษาที่หลากหลายให้ผู้เรียน 3. เพื่อสร้างภาคีเครือข่ายการทำงานร่วมกันในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับส่วนกลาง ระดับจังหวัด และระดับสถานศึกษา 4. เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้และทักษะตามมาตรฐานสมรรถนะ และนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพได้ 5. เพื่อเพิ่มปริมาณผู้เรียนตามนโยบายของรัฐ 6. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา กระบวนการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร คือ บวรคูณ 2 ซึ่งประกอบด้วย 2 ส่วนที่สัมพันธ์กัน คือ ส่วนที่ 1 ได้แก่ บริบท วิชาการ การเรียนรู้ และส่วนที่ 2 ได้แก่ บ้าน วัด โรงเรียน โดยมีขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ที่สำคัญดังนี้ ขั้นที่ 1 สำรวจความต้องการของผู้เรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ขั้นที่ 2 วิเคราะห์บริบท ขั้นที่ 3 กำหนดรายวิชา โครงสร้าง คำอธิบายรายวิชา หน่วยกิต ชั่วโมงเรียน ขั้นที่ 4 ประสานความร่วมมือหน่วยงานภายนอก ขั้นที่ 5 จัดการศึกษาให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของวิชาที่เรียน ขั้นที่ 6 ประเมินความสำเร็จของนวัตกรรมบวรคูณ 2 โดยประเมินความสำเร็จ 3 ด้าน คือ นักเรียน ประเมินจากสมรรถนะของผู้เรียน ประเมินหลักสูตร และประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น 1. เพิ่มโอกาสและสร้างทางเลือกทางการศึกษาให้กับนักเรียน ในการศึกษาต่อของนักเรียนที่จบระดับการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนที่จบระดับการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยนักเรียนสามารถศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและสายอาชีพได้ 2. สร้างภาคีเครือข่ายการทำงานร่วมกันกับสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ 3. ผู้เรียนมีความรู้และทักษะตามมาตรฐานสมรรถนะและนำความรู้ไปใช้ประกอบอาชีพ 4. ปริมาณผู้เรียนตามนโยบายของรัฐเพิ่มขึ้น โดยในปีการศึกษา 2514 มีจำนวนนักเรียน 1,029 คน 37 ห้องเรียน 5. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาและพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียน ปีการศึกษา 2514 มีการจัดหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้น ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน เพราะผู้เรียนทุกคนเป็นคนเก่ง นวัตกรรมการจัดการศึกษาของเราจึงมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ โดยโรงเรียนมุ่งส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ค้นพบตนเองและเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข